ตอนนี้ผม Live แล้วนะ ช่อง PSG NEWS HD เสี่ยหมูขยี้ข่าว เพราะว่าเครื่องนี้ต้องเอาลงมาเล่นระบบเน็ตนะครับสิบนาที ขอลง Live ก่อนนะครับ psgnewshd เสี่ยหมูขยี้ข่าว
ครับผมขอบคุณเสียงปรบมือด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วจบไปแล้วช่วงแรกของเราทีมงานบัดดี้มิวสิกกันแล้วกัน
ครับ ครับผม
นะครับสวัสดีนะครับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยกันแล้วกันเนาะรีบเข้ามาเลยอีกไม่นานเกินรอเจอเจอแน่นอนนะครับกับน้องต้นข้าวของเราในค่ำคืนนี้นะครับนะถือว่าเป็นศิลปินที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ด้วยนะครับดูดิที่เต็มเลยเนี่ยผมเข้ามาผมอึ้งเลย
สวัสดีครับ ครับ ครับผม ได้ข่าวว่ามาตั้งแต่สี่โมงเลยเหรอ
สี่โมงเลยเหรอ
โอ้โห
สี่โมงเมื่อวานใช่ไหม
วันนี้นี่แต่ว่า
อ้าวนึกว่าเมื่อวาน นะครับผมนะสวัสดีทุกท่านด้วยมีป้ายไฟด้วย
<laughs> โอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลยน้องต้นข้าวของเราถูกต้อง
เอฟซีพลังเงียบน้องต้นข้าว
อ่ะขอเสียง เอฟ ซี น้องต้นข้าวดังๆหน่อยได้ไหม
เย้
น้องต้นข้าวมาเห็นต้องชื่นใจแน่เลย
ชื่นใจ
ถูกต้องนะครับอีกสักครู่นะเจอเจอแน่นอนบอกไว้เลยว่าน้องนี่ได้ฉายาแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะก๊อปปี้ของของของแม่พุ่มพวงเสียงเหมือนมากแล้วว่าเสียงหน้าตายังเหมือนเลย
แม่พุ่มพวง ครับ หน้าก็ยังเหมือน
เหมือนมากผมดูมีตกใจเลยนะครับนะสุดยอดมากกันแล้วกันแล้วอีกสักครู่กันแล้วกันเจอเจอกันแน่นอนนะที่เข้ามาของกินมารับประทานด้านในได้เลย
ครับผม
แล้วก็ฝากไว้ด้วยงานของเรานะครับของกินของใช้เยอะแยะมากมายเลยนะพี่เนาะนะครับใครไม่ได้มีธุระที่ไหนพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดด้วย
ครับ
นะครับพาบุตรพาลูกพาหลานหรือพาคนรักมาร่วมจับจ่ายใช้สอยแล้วก็พาลูกพาหลานมาเล่นสวนสนุกเคลื่อนที่ได้
ได้เลยจ้ะ
เรามีครบจบในที่เดียวเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับนะฮะครบจบในที่เดียวต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกับทีมงานเอ
ครับ เอ
เอ็ม ซีแฟนกรุ๊ปด้วยที่จัดการดีๆพวกเราได้ร่วมสนุกสนานครั้งที่สองแล้วมาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเดี๋ยวเราจะจัดขึ้นเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักเบรกช้าๆก่อนนะครับความหมายดีสักช่วงหนึ่งเนาะจากพี่ชายกันแล้วกันครับ
ซี ครับผม ครับผม ตาที่ยังคงบอกคือคำว่ารัก ตัวที่ยังจะกลับจากภาพความหลัง คล้ายดังเลือนเมื่อคืนฟัง ถูกขังกลางคืนความเหงางายยอมให้ยังต้องเจ็บจากการคิดถึง ใจมันเป็นอันหนึ่งจากความปวดร้าว ร่างก็เป็นได้แค่เงาให้ใจต้องการชักนำสมองต้องการจะมีเธอไปในใจฉัน มือที่สั่นยังมีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพลั้งเผลอไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ ฉันคือบางสิ่งที่เคยบอกไว้ เป็นรักอันยิ่งใหญ่ที่เคยใฝ่ฝัน เมื่อฝันของเราไม่เท่ากันความหวังทุกคำที่กลางทางลอยถึงรูปดอกที่ยังเก็บไว้ เราคิดพบคนใหม่กับเราอีกครั้ง สุดท้ายทำไม่ได้สักอย่างเมื่อฝันจะอยู่แค่เธอ ทุกมองทุกอย่างที่มีเธอไปแต่ใจฉัน อยู่ที่ฝันยังมีเพียงเธอเสมอพยายามจะลืมเธอไปยิ่งพลั้งเผลอไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ การเวลาคงหาวิธีเวลาฉันให้เธอไม่พ้นคืนว่าลวงเลยทรมาน การที่ฝืนไม่ยาก ไม่ต้องทนรักใครว่าใจอยากตายเป็นภาพในความทรงจำที่ฉันนั้นอยู่นี้ มองทุกอย่างที่ลืมเธอไปแต่ใจฉัน อยู่ที่ฝันยังมีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพลั้งเผลอไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ ใจที่ยังจมปักกับภาพความหลัง คล้ายเดินเรือไม่เคยฝัน ผูกพันกลางคืนความลง ไม่เคยได้เข้าใจ ความปวดร้าว หัวใจสั่งให้รัก ได้แค่ เธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณเชียร์เป็นเบสทุกท่านด้วยกันครับผมช่วงนี้ช้าๆกันไปเรื่อยๆกันครับ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ไม่มีเหตุผลใครๆกันไป แต่ต่อให้ได้ฉันคงยังไม่คิดจนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีฉันอยู่ เป็นคนที่อยู่ไกลๆเธอ เธอจะไปมีให้ทำได้อย่างไร ที่มีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันจะเป็นเหมือนเพลงที่คอยสางให้รอยช้ำจางหายให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แต่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีแต่เธอกลับลอยยิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธอนั้นยิ้มฉันได้ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน เพียงแค่เธอรักมาก็พอ ไม่ต้องคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอ มีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันคงจะเป็นเหมือนเพลงที่คอยสางให้รอยช้ำจางหายให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจ ของฉันที่มีถ้าเธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ พอยสา ให้รอยช้ำจางหาย ให้ใจได้สวย เหมือนเดิมอย่าปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมที่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในทางวัน อย่าปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอทุกครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีถ้าเธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ แค่นั้นก็ดี โอ้ยแค่นั้นก็ดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ แค่นั้นก็ดี ขอบคุณด้วยขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณน้องชายขอบคุณพี่ชายด้วยน้องชายว่าเพลงโปรดผมเลยขอบคุณน้องชายด้วยสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับผมเนาะอีกสักหนึ่งเพลงกันแล้วกันที่กำลังมาแรงในช่วงนี้กับนักร้องสาวประจำทีมงานกันแล้วกันครับ
ดอกไม้ที่มวยเพียงเท่าไรสังแม่เขาดอก ส่งกลิ่นหอมจนลอยลงเกสร เปรียวใจเขาที่สาวเฮาเจ้าดอกไม้บ่ทันตั้งลาเคยบอกหัก วันนี้เพิ่นบอกลา เจ้าจำปาหากว่าเจ้าใจทุ่มเท คนว่าเด สิไปเสียดายเฮ็ดหยัง แต่เหี่ยวเฉาแต่ใจ แต่เช้าไม่เบ่งบานอีกครั้งจากป่ายางรุนกินดอกแค่ของป่า ดอกจำปา ไปบานที่มองแต่จอที่มองเขาเลยมองบ่เห็นเช่นความรักต้องหา เป็นเจ้าเลือกทางพิเศษเลือเชื่อใจเขาเจ้าดอกเจ้า
ท่านผู้ชมตอนนี้สตาร์วาไรตี้ Live แล้ว เดี๋ยวไปดูสตาร์วาไรตี้นะครับ
ให้กับ
ไปชมสตาร์วาไรตี้นะครับ
เจ้าของ